บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน กราบสบายดีเอฟซีทุกๆท่านเนาะ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้องแก้มบุ๋มหั้นแหละ มื้อนี้เฮาก็
มาคอยมาเยี่ยมอยู่
อีตาพี่น้อง ผัวของเพิ่นเนาะ รถก็แนวนั้นแหละพี่น้อง รถก็รถฮ้างแนวนั้นแหละ เพิ่นซื้อน้ำมันเครื่องมาใส่พี่น้อง ซื้อน้ำมันเครื่องมาใส่ก็ติดบ่ได้ มันบ่เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องบ่จัก แล้วเจ้าไห้นำบ่ พี่น้อง เพิ่นไห้นำแม่นำลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็เว้าผิด ก็ขอให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเนาะยายเนาะ
ขอให้ส่วงให้เซา บ่ให้หลุดตีนหลุดมือเด้อ เทพบุตรดา เทพญาหลวงพ่อมาคุณคุณขึ้นมาเด้อ
เพิ่นไห้พี่น้องเอ้ย เฮาสิไห้นำเพิ่นเลย ยายเอ้ย ก็ขอให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาหั้นแหละยายเอ้ย สิเฮ็ดแนวใดแหละ
บ่ให้หลุดตีนหลุดมือเด้อ เทพบุตรดา พญาติพญาบุญก็ดี โปรดกำนำไว้ได้ลูกผู้ข้า
เพิ่นไห้ เพิ่นไห้นำลูกเพิ่น
มีอยู่ผู้ชายนะ บ่มีหญิง หญิงบ่หลาย
เพิ่นบ่อยากมาใกล้ก็ขอบเพิ่นแนวไห้แนวนี้แหละเนาะ
ฮ้องไห้ก็น้อย บ่อยากมาใกล้มารัดก็เลย
เฮือนเพิ่นก็บ่ไกลดอกพี่น้อง หากมีแต่ถามข่าวเอาละ แนวนี้แหละนี่ มาส่องเบิ่งก็ไห้นี่ ไห้นำลูกสาวเพิ่น ไห้นำลูกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย ลุกนั่งกินข้าวยาย เรา
กินหลายๆเด้อนางเด้อ ข้าวเนี่ยเด้อ
กินหลายๆเด้อ ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาหั่นแหละเนาะยายเนาะ
ให้เพิ่นฟังเพิ่นเซา แต่บ่ให้หลุดตีนหลุดมือ ไผมาเบิ่งไอ้น้องสิได้สิได้ก็มาเบิ่งมาคอยอยู่ ฮักแพงอยู่ อยู่สิได้สิได้ก็มา
ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาซะ
จักหน่อยบักชมก็มาฮอดนางเอ้ย
เออ จักหน่อยลูกชายเราก็มาฮอดเนาะ
จักหน่อยมันก็มาฮอด จักมื้อบุญ
บ่เกินวันเสาร์วันอาทิตย์ดอกเนาะ มันก็มาแล้ว บ่เกินวันเสาร์วันอาทิตย์ มันก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเลยพี่น้องเอ้ย ยายเพิ่นทั้งเว้าทั้งไห้พี่น้อง เพิ่นย้านลูกเพิ่นบ่เซา ก็คอยลาวส่วงลาวเซาหั่นแหละเนาะยาย
ให้ช่วงเช้าแล้วมาดูมือเอื้อยน้องก็มาเบิ่ง
มื้อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มจักสิพาไปทางใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาจักสิพาไปหาหมอไสพี่น้อง ถ้าลุ้นถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเฮาสิพาไปหาหมออีกมื้อนี้ ว่าสิพาไปหาหมอไส
บ่ให้ไปไส ไปเอา คนโทรไปหาไปจอบ
บ่ได้โทรและบ่ได้มีเบอร์โทรเขาเจ้า ไปบาดนี้จั่งสิขอเบอร์เขาเจ้ามา
มื้อเช้านั้นสิไปเอง
เพิ่นก็เหงาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เหงา น้ำตาก็ย้อยยำแหย่งอยู่พี่น้อง เบิ่งแน่ยายนะ อายุ 100 ปลายปีแล้ว มึงดูหันแฮงปึ้งปัง โอ้ย ยายก็คอยละสวงละเศร้าหั่นแหละ
เนี่ยตานี่บ่เห็นหุง หูนั่นดีอยู่ ไผเว้าสิได้ก็ฮู้จัก เขาบ่จื่อคน
เออ ลาวนอนแล้วยาย
นอนแล้ว
ไปส่องมันก่อน
โตนั้นบ่ได้ไปกรุงเทพฯ บ่ ว่า
เพิ่นมาเอาเบี้ยยาพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาจอบ
ก็เฮ็ดเงิน
พ่อน้องแก้มบุ๋มก็นอนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นนอนเฝ้ายายเนาะ เด้นี่ ยายความเจ็บความปวดก็ยังส่ำเก่าพี่น้องเอ้ย กับพ่อน้องแก้มบุ๋มนี่แหละนอนนำ เจ้านอนนี่บ่เคยคืน
เออ
ลูกมานอนอยู่ลุ่ม เสียงโทรศัพท์เด้อ ไปอยู่บ่ ไปก็ไปแต่เช้านี่แหล้ว เขาเจ้าบ่ได้อยู่ได้
ไปไส
ไปหาหมอ ก็แล้วยากินเราก็บ่ได้มีจักดี
ยาไปเลย
ยาลุงสมหั้นแหล้ว หากว่าเพิ่นไปอีก
หมอเป่าหมอ
ยาละมียาซักยาหยังหั้นนะ หมอของหมอนี่แหละ ยายเราเองเราก็สิบ่อยากไปดอกพี่น้องเอ้ย เราเมื่อย เราก็สิบ่อยากไปทางใดดอก เราเมื่อย เราม้อยแฮง กินข้าวก็มื้อละบ่วงสองบ่วง กินแล้วกินยา กินยาเม็ดเดียวส่ำนะ ตัวเป็นกระปุกน่ะบ่เห็นส่ำนะ อาการของเพิ่นก็ยังบ่ไคพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็เลือดออกทางดังแล้วก็ทางปากเนาะ เป็นแท่งออกมา ตัวมันตะ ตัวมันอัดว่าซั่นซะ ตัวลาวเว้าจนเม่อๆนะ ออกมา เป็นอะไรก็เบิ่งชมต่อไปเลยพี่น้องเอ้ย อาการของเพิ่นก็ยังส่ำนี้แหล้ว ยังบ่ได้ไข้เนาะ พอน้องแก้มบุ๋มก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง เฝ้ายาย <coughs> สมมุติเฮาไปหั้นไปนี่ก็เพิ่นนั่นแหละเฝ้าถ้า เปลี่ยนกันเฝ้าเนาะ ลุงก็ยังบ่ได้มา ยังกักโตอยู่สวรรค์ พอยังอยู่จักมื้อก็เฮ้ย ยัง 3-4 มื้อบ่
ทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ยังทิตย์หนึ่งอีกเลย โอ้ย ยังทิตย์หนึ่ง จั่งสิมาฮอดเฮือนเนาะ เอาปัญญาล่ะพี่น้องเอ้ย จักสิพาไปทางใด ไปหาหมอก็พอแต่ส่ำนั้นเนาะ แต่ความเมื่อยมันก็ยังเมื่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังเมื่อยยังเพลียคือเก่า ยังเจ็บส่ำเก่าเนาะ ยังบ่ได้ไข้ ยังบ่ได้ทุเลาลงเลย <coughs> จักสิเฮ็ดแนวใดแหละ
ไปอยู่บ่โฮงหมอ ไปหาในหมอ
ไปอยู่
ไปกินข้าวกินน้ำไป
บ่กินก็ได้นะ ไปโลด บ่กินก็ได้ มันสวยเลย เสียบให้ลาวหน่อยก็ตา
ฮะ
ไปกินนะ ว่าได้บ่
รถจักรนั้น
บ่แล้ว
ยาได้ดอก 10 เบี้ย
เออ เท่าไหร่ก็เอา
ออกน้ำนำกันพุ่นแหละ ออกไปนำกันโลด
ออกไปเอานะ หน้าหม่องเก่าคือบ่
ฮะ
หน้าอันเก่าไปพี่นั่นน่ะ
เออ หน้าอันเก่า
นี่ว่า 10 เบี้ยนี่
จะมาหล้าโพดเบี้ยยานะ
สงสัยคันกระเดื่องมันย่ำ
ช่วงมันตายมื้อน่ะบ่จัก
ฮะ
ยังเห็นอยู่บ่
เพิ่นมาเอาเบี้ยยาพี่น้องเอ้ย ตาม
บ้านนี่ก็เห็น หากบ่ได้หลาย
ว่ามันคุกขี้คุย
ปูไปแถวนี้แหละพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็หื้อสาดขึ้นแล้ว พาตังมาปูยาวเลย ก็สาดปูเนาะ เพราะว่าคันปูแต่สาดก็สิขาดติเจ้า เพราะว่าดินซีมังเนี่ยมันสุ่ม เพราะว่าหากะเทใหม่ๆ หากะเทหว่าง
ทางเบิ่งน้ำลาวนี่แล้ว มันนายอะไรแล้ว จักชื่อลาว นายเพิ่น
ในหลังบ่
สับหลัง
ฝรั่งเศสนะ
เอาเฮือนเราอยู่
มันเฒ่านั่นแหละ มันเฒ่าเอง
บ่แล้วก็มันบ่หลายแล้วบ่ไปก็ได้ บ่ถ้า
แม่นความลาวแหละ ทางกะดินทราย ทางกะดินทราย
เจ้าบ่เมือบ่มื้อนี้น่ะ
สิเมือแล้ว สิเมือเฮ็ดผ้า
แม่ เจ้าลกมาให้เด้อ ซั่นน่ะ คันมันบ่หลาย
ลมแท้ลมว่าพี่น้องเอ้ย
ว่ามื้อนั้นน่ะ
ลมแฮง อีกอย่างก็เฮือนบ่มีประต่างประตูเลย ลมมาบาดใดก็ขี้ฝุ่นขี้ดิน บ่จักอีสังอีหยาพี่น้องเอ้ย สาดกระเพิงเบิด ปลิววุ่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแต่นั่งถ่า เมื่อย
โอ้
แล้วไปเบิ่งไก่ก็สิมา เอ้ย สิไปเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ จะยามใด
พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มนี่เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปให้แหละ อาการของยายก็ โอ้ ยังหนักหนาพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ทุเลาเบาบางลงเลย ยังบ่ได้ส่วงได้เซา ไปแล้วพี่น้อง สบายดี พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวเก่า